การขับรถนะคะ
รถมันแรงพอเลยเหลือแต่
ดูนะคะดูนะคะ ดูที่จะไปยังไง
ต่อวงเลี้ยวไม่พอ
เลี้ยวไม่พอไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยนะ ติดดินแล้วครับ ไม่ช่วย ดูนะ ทำอะไร ทางดีๆไม่ไป วิธีกลับรถ
ถ้าไม่มี traction ล้มไปแล้ว